สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ 29 พฤษภาคม 2566 กับ Fund Strategy in Focus นะคะ ที่จะมีการอัปเดตภาวะการเงินการลงทุนปัจจัยที่มีผลกระทบรวมถึงเทรนด์การลงทุนนะคะ โดยฝ่าย Strategic Wealth ของ UOB Kay Hian Fund ค่ะ ในสัปดาห์นี้ค่ะอาจจะมีประเด็นสำคัญที่ต้องติดตามอยู่ 3 ประเด็นหลักๆนะคะ ประเด็นแรกก็คือเรื่องของดอกเบี้ยนั่นเองนะคะ หลังจากที่ตัวเลขเงินเฟ้อที่ประกาศล่าสุดนะคะของสหรัฐค่ะ PCE เนี่ยออกมาเร่งตัวขึ้นมากกว่าคาดการณ์นะคะ ทั้ง PCE ที่ออกมา 4.4% มากกว่า 3.9% และ Core PCE ค่ะที่ 4.7% มากกว่า 4.6% ค่ะ รวมถึงข้อมูลการใช้จ่ายที่แข็งแกร่งนะคะ Real Personal Spending นะคะที่เพิ่มขึ้นมา 4.7% ซึ่งทั้งหมดนะคะเป็นการเร่งตัวขึ้นมากกว่าคาดการณ์และ Super Core ค่ะ หรือว่า Core Service ex Housing นั่นเองนะคะ ยังคงเพิ่มขึ้นที่ 0.4% ถ้าเทียบรายเดือน ก็เลยเป็นผล ซึ่งเป็นผลมาจากภาคบริการนะคะ โดยเฉพาะภาคบริการในกลุ่มของ Healthcare แล้วก็ภาคบริการด้านอาหารที่ยังคงอยู่ในระดับสูงนะคะ ทั้งนี้ค่ะจากตัวเลข Super Core นะคะที่ยังคงมีความหนืดนะคะ จนเป็นเหตุให้ตลาดตีความว่าโอกาสในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีก 25 basis point ในการประชุมวันที่ 14 มิถุนายนนี้ค่ะเร่งตัวขึ้นค่ะล่าสุดค่ะ Fed Watch นะคะให้น้ำหนักที่ 65% ค่ะสำหรับการขึ้นอัตราดอกเบี้ยและน้ำหนักในการปรับลดอัตราดอกเบี้ยในปีนี้ค่ะลดลงเหลือเพียงแค่1ครั้งในไตรมาส 4 ปีนี้เท่านั้นค่ะ อัตราเงินเฟ้อที่ตึงตัวค่ะอาจจะเป็นปัจจัยกดดัน ต่อความตั้งใจของเฟดนะคะที่จะยุติการขึ้นอัตราดอกเบี้ยในรอบนี้ค่ะในขณะที่นักวิเคราะห์นะคะมีการบ่งชี้ว่า Super Core หรือว่า Core Service ex Housing เนี่ยนะคะอาจจะไม่ใช่ปัจจัยเดียวที่เฟดจะใช้ประเมินอีกต่อไปนะคะโดยจะมีปัจจัยอื่นๆมาพิจารณาประกอบมากขึ้นค่ะเช่นประเด็นที่เรากำลังจะกล่าวถึงก็คือประเด็นที่2นะคะเรื่องของเพดานหนี้นั่นเองนะคะหรือ Debt Ceiling นะคะที่แม้ว่าไบเดนและก็แมคคาร์ธีนะคะจะตกลงกันได้ใน tentative deal นะคะหรือข้อตกลงเบื้องต้นแล้วก็ตามนะคะสำหรับการปรับขึ้นเพดานหนี้ต่อเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการผิดนัดชำระหนี้นะคะโดยจะมีการโหวตในวันพุธนี้ค่ะอย่างไรก็ตามค่ะเจเน็ตเยเลนนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังสหรัฐก็ออกมาเตือนค่ะว่าการเลื่อนออกไปเนี่ยอาจจะได้มากที่สุดถึงวันที่ 5 มิถุนายนนี้เท่านั้นนะคะเพราะจะกระทบกับทั้งหนี้ภาครัฐนะคะที่มีมากกว่า1 trillion นะคะและหนี้สาธารณะรวมถึง cash balance ที่ตอนนี้นะคะลดลงไปน้อยลงทุกทีทุกทีนะคะซึ่งหากประเมินตัวของ cash stockpile นะคะหรือว่า TGA หรือว่าเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า Treasury General Account นะคะที่มีโอกาสที่จะเพิ่มขึ้นไปที่ 550,000 ล้านนะคะในสิ้นเดือนมิถุนายนนี้ค่ะและอาจจะแตะ 600,000 ล้านได้นะคะในอีก 3 เดือนถัดไปค่ะหากดีลดันนั่นเองนะคะซึ่งประเด็นนี้ค่ะยังต้องติดตามต่อไปในสัปดาห์นี้นะคะจนกว่าจะถึงวัน X Day วันที่ 1 จูนค่ะและหากผิดนัดชำระหนี้นะคะก็จะทำให้ Treasury Yield ค่ะอาจจะเด้งขึ้นมานะคะจากความกังวลเรื่องของผิดนัดชำระหนี้และรวมถึง Cost of Insurance นะคะสำหรับตัวของ US Debt นะคะก็จะเร่งตัวขึ้นในทิศทางเดียวกับ CDS หรือ Credit Default Swap นั่นเองค่ะ ทั้งนี้ค่ะในส่วนของข้อตกลงของสองฝ่ายค่ะยังคงต้องติดตามต่อเนื่องนะคะเพราะว่า Republican เนี่ยต้องการที่จะลดค่าใช้จ่ายและเงื่อนไขอื่นๆรวมถึงข้อกำหนดใหม่สำหรับโครงการสวัสดิการบางอย่างเพื่อช่วยคนที่มีรายได้น้อยรวมถึงการลดภาษีด้วยนะคะเพื่อให้เศรษฐกิจเนี่ยมีการเติบโตมากขึ้นกว่านี้นะคะเพื่อจะมากกว่าที่ภาระหนี้ที่สหรัฐแบกไว้ที่ 1.4 trillion นะคะ ส่วนเรื่องของค่าใช้จ่ายอื่นๆที่ไม่ได้เกี่ยวกับกลาโหมหรือด้านการทหารนะคะ จะให้อยู่ในระดับเดียวกับการใช้จ่ายในปี 2023 เป็นเวลา 2 ปี เพื่อแลกกับการปรับเพิ่มเพดานหนี้นั่นเองค่ะ โดยในเรื่องของ Selling Debt ค่ะ เป็นแรงกดดันทำให้ตลาดการเงินค่อนข้างผันผวนนะคะ จนถึงต้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ ขอโทษค่ะ จนถึงต้นเดือนมิถุนายนนี้นั่นเองนะคะ โดยส่งผลกระทบต่อแนวโน้มเศรษฐกิจของสหรัฐและอาจจะลุกลามไปถึงเศรษฐกิจโลกนะคะ หากเกิด default ซึ่งก็ยังไม่มีอะไรที่แน่นอนนะคะ เพราะว่าจากวันอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะ ก็เป็นการตกลงกันในข้อตกลงเบื้องต้นหรือว่า tentative deal เท่านั้นนะคะ ซึ่งหากไม่มีการลงมติในวันที่ 31 พฤษภาคมนี้ค่ะ เกี่ยวกับเพดานหนี้นะคะ นอกจากจะเป็นการผิดนัดชำระหนี้แล้วนะคะ อาจจะส่งผลต่อการเงินสหรัฐและการเงินโลกด้วยนะคะ และยังจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของเฟดด้วยนะคะ ที่อาจจะต้องพิจารณาอย่างระมัดระวังสำหรับการขึ้นอัตราดอกเบี้ย โดยอาจจะคงดอกเบี้ยไว้ชั่วคราวก่อนนะคะ เพื่อติดตามผลของความเสี่ยงทางการเมืองก็เป็นไปได้นะคะ ซึ่งประเด็นนี้ก็ต้องติดตามต่อไปค่ะ ส่วนประเด็นที่ 3 ค่ะ ก็คือเรื่องของ Credit Tightening ค่ะ ซึ่งจะเริ่มเห็นผลกระทบในช่วงกลางเดือนมิถุนายนเป็นต้นไปนะคะ เนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยเราจะพบว่าธนาคารหลายแห่งเนี่ยเริ่มขาดสภาพคล่องนะคะ ทั้งจากประเด็นเรื่องของ Debt Ceiling เองก็ตามนะคะ และแรงกดดันจากต้นทุนเรื่องของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐในปีที่ผ่านมาค่ะ ดังนั้นค่ะประเด็นเหล่านี้ค่ะจะไปยิ่งเป็นปัจจัยกดดัน ให้ธนาคารหลายแห่งเนี่ยสภาพคล่องเริ่มตึงตัวมากขึ้นค่ะ การปล่อยสินเชื่อทั้งบุคคลแล้วก็สถาบันเนี่ยน้อยลงท่ามกลางต้นทุนที่สูงขึ้นนะคะ หากเฟดขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อกลางเดือนนี้นะคะ ประกอบกับการปล่อยสินเชื่อก่อนหน้านี้ก็จะเป็นปัจจัยให้เร่งตัวขึ้นสำหรับวิกฤตการเงินของสหรัฐนะคะ อีกครั้งค่ะ ที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ แล้วก็จะกดดันให้เศรษฐกิจของสหรัฐเนี่ยเข้าสู่ภาวะถดถอยได้นั่นเองค่ะ ซึ่งจากถ้อยแถลงของเจโรม พาวเวลนะคะ ที่บ่งชี้เมื่อ2สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ บอกว่าแนวโน้มดอกเบี้ยขาขึ้นเนี่ยได้ยุติลงแล้ว อาจจะเป็น key point นะคะ ที่ได้มีการตรวจสอบจากข้อมูลที่ธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยได้รับแล้วก็อาจจะเป็นไปได้ค่ะ ดังนั้นค่ะ 3 ประเด็นนี้นะคะ จะเป็นปัจจัยที่มีผลต่อการเงินจากนี้จนถึงเดือนมิถุนายนค่ะ สรุปภาพรวมการเงินการลงทุนนะคะ ตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยปรับตัวบวกนะคะนำโดยกลุ่ม tech ค่ะ ที่ปรับตัวบวกกว่า 2.68% ดันให้ NASDAQ นะคะ บวกแรงนะคะ โดยเฉพาะกลุ่มเซมิคอนดักเตอร์ค่ะ ที่ยัง outperform เป็นวันที่ 2 นะคะ โดยหุ้น Marvell ค่ะ ซึ่งเป็นกลุ่มของ infra ของเซมิคอนดักเตอร์นะคะ ก็มีการปรับตัวบวกมากว่า 32% นะคะ แล้วก็Broadcom นะคะ บวกมา 11.52% ค่ะการปรับตัวเพิ่มขึ้นแรงของตลาดหุ้นสหรัฐนะคะ ส่งผลถึงตลาดหุ้นยุโรปด้วยนะคะ สาเหตุก็มาจากการประกาศเรื่องของ Debt Ceiling ที่มีข้อตกลงแล้วนะคะสำหรับผู้นำสองพรรคนะคะท่ามกลางตัวเลขเงินเฟ้อที่เร่งตัวขึ้นนะคะ แต่ตลาดมองข้ามปัจจัยนี้ไปนะคะให้น้ำหนักกับ Debt Ceiling ที่มากกว่านะคะ สะท้อนมาในดอลลาร์ค่ะที่เห็นการอ่อนค่าลงเล็กน้อยนะคะ อยู่ที่ 104.16 ค่ะ จากคาดการณ์ว่าการเพิ่มเพดานหนี้เนี่ยจะทำให้มีเงินเข้ามาในระบบเพิ่มเติมนะคะ ก็เลยกดให้ดอลลาร์อ่อนนั่นเองนะคะ รวมถึงทิศทางของ bond yield ค่ะ ก็จะมีการชะลอตัวลงทั้ง 10 ปีและ 2 ปีค่ะ โดย spread 2/10 ปีค่ะ ยังคงติดลบที่ 1.74 และ spread 3 เดือนทับ 10 ปีติดลบ 1.54 นะคะ ก็บ่งชี้การเข้าสู่ recession อยู่ค่ะ Real Yield ค่ะยืนที่ 1.57 นะคะแล้วลงจาก 1.58 นะคะ ส่วนทองคำก็เลยมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นเล็กน้อยในกรอบนะคะ 1,963 เหรียญต่อทรอยออนซ์ค่ะ และน้ำมันปรับตัวเพิ่มขึ้นเล็กน้อยค่ะ WTI อยู่ที่ 72 เหรียญ Brent ยืนที่ 76 เหรียญต่อบาร์เรลจากการขยายเพดานหนี้ของสหรัฐค่ะ ตลาดหุ้นยุโรปปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ ส่วนตลาดหุ้นเอเชียปรับตัวผสมผสานในวันศุกร์ที่ผ่านมาค่ะ และจาก Tentative Deal นะคะนี้ก็จะส่งผลให้ดอลลาร์เนี่ยอ่อนค่าลง และจะเป็นประโยชน์สำหรับตลาดหุ้นเอเชียในเช้านี้ค่ะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ค่าเงินเยนของญี่ปุ่นที่อ่อนค่าแรงนะคะ ก็เลยส่งผลให้เงินเฟ้อเร่งตัวขึ้น ก็อาจจะกระทบกับการจ้างงานนะคะ ซึ่งปัจจุบันจะพบว่าอัตราการว่างงานของญี่ปุ่นเนี่ยมีการเร่งตัวขึ้นนะคะ และก็การรับสมัครงานเนี่ยน้อยลงเนื่องจากว่าค่าแรงอาจจะไม่เพียงพอต่อค่าครองชีพค่ะ สำหรับปัจจัยที่ต้องติดตามในสัปดาห์นี้นะคะ ตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยปิดทำการในวัน Memorial Day นะคะในวันนี้นะคะ ส่วนอังกฤษ สวิส แล้วก็นอร์เวย์นะคะ ก็ปิดทำการเช่นกันค่ะ โดยตัวเลขสำคัญที่ต้องจับตาในสัปดาห์นี้นะคะ ไฮไลท์จะอยู่ที่วันศุกร์นะคะ ก็คือตัวเลข Non-Farm Payroll ค่ะ Unemployment แล้วก็ Average Hourly Earning นะคะของสหรัฐ ที่จะบ่งชี้ถึงทิศทางดอกเบี้ยสหรัฐในการประชุมวันที่ 14 มิถุนายนนี้ด้วยนะคะ จากสภาพเศรษฐกิจปัจจุบันของสหรัฐที่นายจ้างค่อยๆ ลดอัตราการจ้างงานลงค่ะ และรายได้ต่อชั่วโมงเนี่ยก็ลดลงทำให้เฟดเนี่ยอาจจะผ่อนคลายมากขึ้นนะคะ ในการต่อสู้กับเงินเฟ้อที่ยังคงอยู่ในระดับสูง ซึ่งจากข้อมูลของรัฐบาลค่ะคาดว่าการจ้างงานจะเพิ่มขึ้นน้อยกว่า 200,000 ตำแหน่ง โดยลดลงจากการเติบโตเฉลี่ยของการจ้างงานในปีที่ผ่านมาที่ 370,000 ตำแหน่งนะคะ ในขณะเดียวกันค่ะ นักวิเคราะห์มีการประเมินว่าค่าเฉลี่ยการจ้างงานนอกภาคการเกษตรในสัปดาห์นี้ค่ะจะอยู่ที่ประมาณ 190,000 ตำแหน่งเท่านั้นนะคะ ต่ำกว่าที่ตลาดคาดไว้นะคะ โดยอัตราการว่างงานจะเร่งตัวขึ้นมาที่ 3.5% และค่าจ้างรายชั่วโมงค่ะ เฉลี่ยจะลดลงมาอยู่ที่ 0.3% ค่ะจาก 0.5% นะคะ ก็อาจจะเป็นภาพสะท้อนที่ว่าภาคแรงงานสหรัฐเนี่ยเริ่มมีการชะลอตัวลงแล้วนะคะ โดยการจ้างงานน้อยลงส่งผลให้อัตราการว่างงานเพิ่มขึ้น และค่าจ้างก็มีการจ่ายน้อยลงด้วยค่ะ นอกจากนี้ค่ะในวันพุธค่ะจะมีตัวเลข job opening นะคะ การเปิดรับสมัครงานนะคะ ซึ่งคาดว่าจำนวนตำแหน่งที่เปิดรับน้อยจะน้อยลงที่สุดนะคะในรอบ 2 ปีค่ะ ซึ่งเป็นการลดลงติดต่อกันเป็นครั้งที่ 4 ของปีนี้นะคะ เรารวมถึงตัวของ ISM ค่ะ ภาคการผลิตในวันพฤหัสค่ะที่จะมีการประกาศ ก็มีแนวโน้มจะออกมาชะลอตัวลงค่ะ ฝรั่งเศสค่ะจะมีการประกาศตัวเลข GDP และ CPI นะคะ ส่วนเยอรมันเนี่ยจะมีการประกาศตัวเลข unemployment ในวันพฤหัสนะคะ ยูโรโซนเนี่ยจะมีการประกาศตัวเลขเงินเฟ้อในวันพฤหัสนะคะ ซึ่งก็ต้องบอกว่ายังห่างไกลจากเป้าหมายที่ 2% ค่ะสำหรับจีนค่ะจะมีการประกาศตัวเลข PPI ในวันเสาร์นะคะ แล้วก็จะมีการประกาศตัวเลข PMI ภาคการผลิตและบริการในวันพุธ รวมถึงไคซินนะคะ ภาคการผลิตในวันพฤหัสค่ะ และไฮไลท์อีกประเด็นหนึ่งก็คือไทยนะคะ จะมีการประชุมกนง.ในวันพุธนี้นะคะ ซึ่งคาดว่าจะมีการขึ้นอัตราดอกเบี้ย 25 basis point ค่ะทำให้ดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยยืนที่ 2% โดยตลาดประเมินว่าจะเป็นการขึ้นอัตราดอกเบี้ยครั้งสุดท้ายของปีนี้แล้วนะคะ หลังจากที่เงินเฟ้อไทยเนี่ยลงมาอยู่ในกรอบที่แบงก์ชาติกำหนดไว้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามและกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ